นั่นก็คือเซรั่มทาคอ สารสกัดจากดอกแอเดไวท์ตัวนี้สำคัญมากคุณผู้ชม มันช่วยลดเหนียงลดคอเหี่ยวย่นนะฮะบอกเลยสมัยก่อนผมคอเหี่ยวซุปเปอร์เหี่ยวเลยย่นซุปเปอร์ย่นมีเหนียงนะฮะตัวนี้เป็นสารสกัดดอกแอเดไวท์ลดเหนียงโดยตรงจากประเทศฝรั่งเศส
ค่ะ
มี B3 จากสวิตเซอร์แลนด์ใครที่คอดำดำเป็นปื้นๆเป็นเส้นๆมันจะแลดูสว่างกระจ่างเนียนใสขึ้น มีวิตามินซีเข้มข้นนะครับใส่ทุกอย่างเลยโบท็อกก็ใส่เข้าไป เพราะฉะนั้นมันทั้งตึงกระชับและสารสกัดดอกเอเดไวส์มีผลสกัดชัดเจนแล้วนะครับว่าสกัดแล้วช่วยลดเหนียงโดยตรง
ค่ะ
ที่เหลือนะครับทาแก้มนิดนึงใครที่แก้มย้อยๆยกมันเข้าไปยกมันเข้าไปแบบนี้มันจะกลับเข้าไปปุ๊บอย่างนี้เลยนะ
ยกขึ้นเหรอคะ ปึ๊บ
และก็กดใต้ตานะฮะสำหรับคนตาบวม กดเข้าไปปั๊บมันก็จะค่อยๆเข้าไปเลย
ค่ะ
นะฮะลูดจากซ้ายไปขวานะครับลูดจากล่างขึ้นบนแล้วก็ลูดจากซ้ายไปขวาเท่านั้นแล้วกดตรงกลางกดปั๊บมันก็จะเข้าไปเลยแบบนี้
ปื๊ด ค่ะ ค่ะ
เข้าไปเลยจริงๆปาฏิหาริย์
ก็ต้องให้เวลาเขาหน่อย